ก็สวัสดีทุกคนด้วย Deceiver ครับ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Overwatch 2 นะครับ ซึ่งเอาจริงๆปะเกมเนี่ย ผมไม่ได้แตะมันมาประมาณแบบ ปีครึ่งถึง2ปีแล้วอะ คือแบบเหมือนผมเพิ่งรู้มาจากเพื่อนเองว่า Overwatch 2 อะมันมาเมื่อแบบ เมื่อวานเองมั้ง ผมก็เลยแบบกลับมาเล่น แล้วก็มาดูกันนะครับว่าแบบskill ผมปัจจุบันนั้นเป็นยังไง งั้นก็เข้าเกมมาเลยแล้วกัน โอเคทุกคนผมเพิ่งรู้ว่า Overwatch 2 มันเอาตัวละคร support ใหม่เข้ามา แล้วผมยังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมขออ่านสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เรื่อง skill มันเดี๋ยวผมก็กลับมาอีกทีหนึ่ง โอเค น่าจะได้มั้ง ผมน่าจะพอเข้าใจ อยู่ น่าจะเล่นได้อยู่มั้ง งั้นก็ลุย ไปกัน โอ้โห เริ่มมาเห็นตัว ที่
I've got you.
ทีมเรา เอ้ย เอาได้อยู่เอาได้อยู่ นะ คือทีมมัน โอ้โห เอาไงดีเนี่ยฮันโซกับเกนจิต้องเอาให้ได้อะผมทำอะไรไม่ได้อะตัวเนี้ยเจออย่างเงี้ย โอเค เราโดน diff แล้ว <laughs> ทีมเราเอา sniper มา2คนแล้ว เราจะมาดูกันว่า โอเค snipe เราตายไปแล้วหนึ่ง snipe เราโดน diff กี่รอบแล้ว ฮัลโหล โอ้โห snipe เรา snipe เรา snipe เราเลตุ้มเป๊ะไม่เหลือชิ้นดี โอ้ใครอยู่ตรงนั้นไหม warp มัน ฮะ warp หลังกำแพงได้ด้วยเหรอ โอเค เทแล้ว ulti มาเพื่อน ulti มาเพื่อน โอ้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  โอเคแทบไม่ค่อยช่วยอะไรเลยยิงไม่โดน มีด้วยตรงนู้นมีด้วยตรงนู้น ลิงลิงดีมากเปลี่ยนตัวฆ่ามันเปลี่ยนตัวฆ่ามันนั่นแหละ โอ้โอ้โหโอ้มันเอาไกลมันเอา snipe แจ๋วลิงเปลี่ยนไปลิงแล้วดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย จะเปลี่ยนตั้งแต่ต้น โอ้โอ้โอ้ฟิวฮิวเพื่อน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  เกือบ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 โอ้โหดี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 มาทิสเอาอมตะมาเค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 ทำไมไม่ว่ามาละ ทำไมวิ่งมาอย่างนี้เลย ฮิวก่อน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 เธอวิ่งมาอย่างนี้เลยเดี๋ยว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 โอ้ยฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนงงเลยเมื่อกี้ ฮิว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  เจ้าไปทีมนั้นเปลี่ยนเป็นใครอะเมื่อกี้ไม่ได้มอง อ๋อเปลี่ยนเป็นพีโอเค เข้าใจได้แหละเจอลิงลุยอย่างนั้น ยิงไม่โดนอะมันเป็น projectile แปลกๆอะ projectile หนักกว่าเกจิกอะ ระวัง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 ฮิวกันฮิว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  โอ้โห ว้าวว้าวว้าว เกือบแล้วเกือบตายแล้ว ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน โอเคเพื่อนมาครบยัง คือถ้ามาครบจานติเลยจะได้แบบง่ายง่ายกว่านี้เยอะเลย มาครบแล้วเพราะฉะนั้น คิโซเนะกายอยู่ไป ปิ้ว แจ๋วสุดยอดไม่ต้องการ teammate แล้วตัวเองทำ damage เองแล้ว โอ้หลบแล้ว bye <laughs> หลบแล้ว bye เจอเมื่อกี้ โอ้โอ้มีคนเตรียมหลอยโอ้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 พอ warp ขึ้นแป๊บ warp หนีละ โอ้โอ้โอ้มีคนหนีไป โอ้โอ้โอ้ warp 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 โอเคโอเคฮิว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  ไม่เอาอัดคลิปอยู่ โอ้โหแทงมันมาลอยตูดแล้วไม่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 ปิงตันทางกลับมาก่อนปิงตัน โอ้ย อ้าเพื่อน ฟังเข้าไม่ได้ ลีกับฟาร่าเร็วเอาให้ไวนั่นแหละบุกง่ายขึ้นเยอะ มี ulti ด้วยใช่ไหมลุย support เต็มที่ ฮิว ขามัน ชิบหายแล้ว โอเคทุกคนมาแล้ว ulti ทำ ไป โอเค ไม่ไปหลบหลบหลบโอเคดีนะไม่โดน โอเคโอเคต้องฮิวเพื่อนอะไรฮิวเพื่อนละ ใครอยู่หลังเนี่ยมาเอามันดิเอาไอตัวแทงดิดิ ปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคฮิวฮิวฮิวต่อฮิวต่อฮิวต่อ โอ้เซนใจเย็นเซนเลือดน้อยมาก ระเบิดแตกไปหนึ่ง วิสัทใจเย็น ชิบหายละชิบหายละชิบหายละชิบหายพี่ใครไว้มาไหมโอเคโอเค โอ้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 โหตาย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 โดนทุกอย่าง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 ไม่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  จัสติดอะไรตรงนั้น <laughs> โดนหลอยไปดิ โอ้ฮิวไม่โดนทำไมฮิวระยะมันน้อยจังเลยหนึ่งเราต้องเอาให้ได้เราต้องเข้าพอยแล้วอะ เข้าไป วิกตันเข้าไปก่อนฮาวิ วิกตัน ไม่ใช่ถอยเอา ทุกคนทีมเราคือแบบสุดยอดมากเลยทุกคนดูดิ <laughs> สามคนเลือกอีกสองคนยังไม่เลือกเลยตอนเนี้ยสุดยอดเลย
This is fine.
ช่างมันบุกในกันสี่คนนี่แหละเพราะอีกคนหนึ่งมันเข้ามาแล้ว ดูดิจะทำอะไรไหวไหมอาจจะไหวก็ได้เพราะพวกเราเก่ง โอ้ยมันเอาเลยไม่วับ เออนั่นแหละเอาหลังมาเลย เอาหลังมาเลย Tracer ระวัง Tracer โอ้โหมีซอบ้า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 ใครก็ได้ช่วยหน่อย ขอบคุณมากนะที่ช่วยแต่ว่า มันไม่ทันนะ
Hi.
โอ๊ย มันอันตีเอาคนเดียวเลยเหรอ แต่ทุกคนผมสังเกตป่ะว่ารู้สึกว่าแบบฝีเท้ามันชัดกว่าอีกมัน เป็นผมคนเดียวป่ะที่รู้สึกว่าแบบ ฝีเท้าเดี๋ยวนี้มันค่อยๆแบบดังขึ้นแบบเอาให้รู้เลยอ่ะ อันนี้เรารออะไรกันนะเฮ้ยเห็นซัมบ้าแวบๆเห็นซัมบ้าแวบๆเห็นมันฆ่ามันทีสิมันอยู่นี่เอง ฆ่ามันให้ตายสิ มันหนีไปแล้ว
A few moments later.
เราทำอะไรกันเนี่ย เราตามจับไอ้ซัมบ้าคนนี้คนเดียวไม่ได้นะดีไปเฮ้ย โอ้โหมอยล่าโดนอะไรมอยล่าโดนอะไรเลือดหายวบเลยเมื่อกี้ ไม่เห็นอะตัวอะไรบ้างอะ โอเครู้แล้วมีอะไรมอยล่าทีมเรามี sniper ไหมอะ หรืออะไรไปลันลามาหน่อยเพราะเราไม่มีตัวอะไรลันลามาเลยเรามี ตัวที่ไม่ต้องเล็งอะไรเลยกับ ตัวที่ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็นหน้ามัน โอ้มาค้างอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งค้างอย่าเพิ่งค้าง มันค้าง หวังว่าจะรอด โอเคไม่รอดอยู่ดี โอเคผมควรหวังอะไรเมื่อกี้ผมยืนนิ่งๆให้ฮันโซสไนแน่ๆเมื่อกี้ โอเคได้ตีโทษลุย โอ้โหดีว่าโอ้โหไม่ใช่นี่ตอนนี้โอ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 ้ สรุปแชทตีไม่ได้ช่วยใครทั้งนั้นเอาตัวสิ่งที่ช่วยทำได้คือวิ่งให้เร็วขึ้นเพื่อหนีจากอันติฮันโซ ดีว่าใจเย็นนะอยู่ได้แค่นี้ เอ้ามันมาถึงแล้วเหรอ เกมจบแล้ว ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับส่วนใครที่แบบเหมือนคิดว่าแบบ เอ๊ะ Deceiver กลับมาแล้วหรืออะไรประมาณนี้ก็จะบอกคำตอบกับตรงนี้เลยว่า ไม่อะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะอีกประมาณชัดหน้าเอาจริงๆ คือเหตุผลที่มีเวลามาลงคลิปนี้ได้เพราะว่า มันเป็นแบบเหมือนวันหยุดยาวด้วยแล้วก็อาจารย์ไม่ได้สั่งงานในช่วงนี้ คือเอางี้ดีกว่า ผมมั่นใจมากว่าเดี๋ยวพออาทิตย์นี้จบไปปุ๊บอะอาจารย์ได้ลุมกระทืบเด็กตายคาที่แน่ด้วยกันบ้านอะ ก็ไม่มีอะไรละ ไปละ